เรื่องนี้ต้องมาเล่าให้ฟังนะแล้วก็อยากจะบอกหุ้นส่วน อยากจะบอกให้ผู้ปกครอง นะครับพ่อแม่เอาเรื่องนี้ไปบอกให้เด็กหน่อยคนรุ่นใหม่ก็ฟังให้ดี สิ่งที่สมศักดิ์เอามาพูดเป็นเรื่องโกหก สิ่งที่ผมเรียนเนี่ยท่านสามารถดูโทรศัพท์มือถือของท่านนะแล้วก็ไปค้นหาว่าจริงหรือไม่นะ หนึ่งวันยึดอำนาจยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤษภาคมจริงหรือเปล่า สาม สองนะฮะ พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตวันที่สิบสามตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจริงหรือเปล่า การขึ้นของราชมาเกิดขึ้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจริงหรือเปล่าอันนี้แค่นี้รู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดไม่จริงมันคนละเรื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นข้อความนะของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ซึ่งตอนนี้ก็ป่วยฮะ ด้วย สมอง ซีกซ้าย นะครับเส้นเลือดฝอยในสมองแตกแล้วก็ร่างกายซีกขวาขออภัยฮะ ก็เกิดพิการครึ่งซีกผู้ตอนนี้ก็ยังได้ไม่เต็มปากแต่ยังคงโพสต์ข้อความ โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีการโพสต์ข้อความนะครับอันเป็นเท็จ นะครับที่ระบุว่าการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น นะครับเพื่อต้องการให้พระเจ้าอยู่หัว นะครับวชิราลงกรณ์ในรัชกาลที่สิบนั้นขึ้นทำการครองราชย์ นะครับผมขออนุญาตเรียนให้หุ้นส่วนทราบ นะครับประการแรก นะครับเหตุการณ์ยึดอำนาจเมื่อ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคลนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการขึ้นของราชย์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับวชิราลงกรณ์ นะครับไม่ได้เกี่ยวเลย นะครับ เริ่มต้นก่อนที่จะมีการยึดอำนาจตอนนั้นเนี่ย นะครับมีรายงาน นะครับว่าจะมีการลอบสังหารแกนนำ คือกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ นะครับพี่ถาวรเสเนียมและก็อีกหลายคน นะครับตอนนั้นพอมีข่าวว่าจะมีการลอบสังหารเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมานะครับก็มีการเตรียมพร้อมและระมัดระวังสุดท้ายผู้ชุมนุมของกลุ่มกปปสเนี่ยโดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ความขัดแย้งระหว่างคนเสื้อแดงกับกลุ่มกปปส.เกิดขึ้นหลังจากที่มีการนำกลุ่มคนเสื้อแดงออกมา เพื่อต่อต้าน ไม่ให้มีการล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ นะครับ ที่ตอนนั้นผู้บัญชาการทหารบก นะครับก็เป็นคนกลางโดยพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บัญชาการทหารบกจึงนัดมาทำการที่สโมสรกองทัพบก การเจรจาครั้งแรกทั้งสองฝ่าย นะครับไม่ยอมเจรจาการหาข้อยุติไม่ได้โต้เถียงกันอย่างรุนแรงในที่ประชุม นะครับ ต่อมาก็นัดการประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาทางออกแต่ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายก็ไม่สามารถทำการเจรจากันได้อีก พลเอกประยุทธ์จึงเดินออกมาและประกาศว่าผมจะขออนุญาตยึดอำนาจ โดยถือฤกษ์ นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นสำคัญ นะซึ่งเป็นภพจอมฟ้าสามชั้นหรือภพฉัตรมงคล ยึดอำนาจ จากนั้นพลเอกประยุทธ์ ก็ทำการกวาดล้างนะครับทั้งสองฝ่าย นะครับที่ต่อต้าน ทำลายนะฮะแล้วก็ยึดอาวุธ จับกุมกลุ่มคนที่ประกาศตัวเป็นกองกำลังติดอาวุธนะเป็นชายชุดดำได้จำนวนหลายนาย มีทั้งอดีตนายทหารนะฮะยศ พลตรี ยศพลโทเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วก็มีการจับกุมชายชุดดำพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมาก นะครับในตอนนั้น ส่วนการขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับในรัชกาลที่สิบนั้นเกิดขึ้น นะครับ ยาวเลยอีกสี่ปีนู่นนะฮะหลังจากที่พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเนี่ยพอปีห้าเจ็ดยึดอำนาจนะครับยี่สิบสองกรกฎาคมการสวรรคตเกิดขึ้นอีกสองปี สิบสามตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะยึดอำนาจปีห้าเจ็ด นะครับแล้วก็มา สวรรคตเนี่ยนะฮะวันที่สิบสามปีห้าเก้า พอสวรรคตเสร็จพระเจ้าอยู่หัวก็ยังไม่ขึ้นครองราชย์ นะครับ รออีกปีสองปีถึงขึ้นครองราชย์ นั่นหมายความว่าสิ่งที่สมศักดิ์เจียมธีรสกุลพูดไว้ นะครับเขียนไว้บอกว่าการยึดอำนาจเพื่อที่จะให้พระเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ไม่ได้เป็นเรื่องจริงคนละเรื่อง คนละเวลา นะครับจำไม่ผิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ นะ ถึงขึ้นครองราชย์ นะครับนั่นหมายความว่า กี่ปีอะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสอง ห้าปีอะ ห้าปีอะนะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกับการรัฐประหารแล้วมาขึ้นครองราชย์ไม่เกี่ยวเลย และผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะว่าสักวันหนึ่งจะมีคนพันเนี้ย มันจะมาพูดแบบเนี้ย ใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์แบบเนี้ยและวันนี้เนี่ย สมศักดิ์ก็เอามาโพสต์จริงๆคนที่เป็นแฟนคลับ นะฮะ คนที่ไม่รู้ความจริงไม่ศึกษาประวัติศาสตร์มาก่อนก็จะเชื่อไปตามนั้นคือฟังคำโกหกจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับ การยึดอำนาจเกิดขึ้นจากคนสองฝ่ายฮะ เสื้อแดงกับกลุ่มกปปสตกลงกันไม่ได้และมีข่าวจะลอบสังหารแกนนำพอตกลงกันไม่ได้พลเอกประยุทธ์จึงยึดอำนาจมีแค่นี้ แล้วพอยึดอำนาจเสร็จขึ้นครองราชย์เลยไหมโอ้โหยังฮะพระเจ้าอยู่หัวยัง มีพระชนชีพอีกเกือบสองปีถึงสวรรคต จากสวรรคตเสร็จรัชกาลที่สิบก็ยังไม่ขึ้นอำนาจขึ้นครองราชย์ยังอยู่อีกสองปีกว่าๆเกือบสามปีอะ ถึงขึ้นครองราชย์ นั่นหมายความว่ามันไม่จริงอ่ะ ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังคือว่าตอนนั้นสมศักดิ์เขากำลังป่วย ในช่วงเวลานั้นสมศักดิ์กำลังป่วยเส้นเลือดฝอยในสมองแตก ที่เขาเอามาโพสต์เนี่ยเขาคงจะไม่รู้อ่ะตอนนั้นก็คงเอ๋ออยู่อ่ะ ตอนนี้ก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปาก นะครับถึงแม้รักษาตัวก็ยังเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ เรื่องนี้ต้องมาเล่าให้ฟังนะแล้วก็อยากจะบอกหุ้นส่วน อยากจะบอกให้ผู้ปกครอง นะครับพ่อแม่เอาเรื่องนี้ไปบอกให้เด็กหน่อยคนรุ่นใหม่ก็ฟังให้ดี สิ่งที่สมศักดิ์เอามาพูดเป็นเรื่องโกหก สิ่งที่ผมเรียนเนี่ยท่านสามารถดูโทรศัพท์มือถือของท่านนะแล้วก็ไปค้นหาว่าจริงหรือไม่นะ หนึ่งวันยึดอำนาจยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤษภาคมจริงหรือเปล่า สาม สองนะฮะ พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตวันที่สิบสามตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจริงหรือเปล่า การขึ้นของราชมาเกิดขึ้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจริงหรือเปล่าอันนี้แค่นี้รู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดไม่จริงมันคนละเรื่อง นะครับ สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะเรียนหุ้นส่วนนะ การรับฟังข้อมูลข่าวสารของคนเหล่านี้เขาพูดเขาเขียนโดยมีอคติ การพูดการเขียนโดยมีอคติเพราะสมศักดิ์เนี่ย เขาทำดุษฎีนิพนธ์ นะครับในเรื่องของคอมมิวนิสต์ เขาเนี่ยเป็นนักเรียนธรรมศาสตร์เดิม ที่ถูกเจ้าที่ไล่ล่าและสุดท้ายหลบหนีไปหลบในใต้กุฏิในสมัยเป็นนักเรียน ตอนนั้นพรรคพวกของเขาเพื่อนของเขาเข้าร่วมกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะฮะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมศักดิ์จึงมีหลักคิดไปทางผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และถึงแม้ว่าจะได้รับทุนของพระเจ้าอยู่หัวแต่สมศักดิ์ก็ยังคงเนรคุณอยู่เหมือนเดิม ยังคงโจมตีให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ผมต้องนำความจริงมาเล่าให้กับหุ้นส่วนทราบ นำความจริงมาเล่าให้กับผู้ชมทราบ นะครับเพราะเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ต้องถูกเปิดเผยเพราะมิฉะนั้นเนี่ยจะถูกนำคำโกหกไปโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง ทั้งที่มันไม่ได้เป็นเรื่องจริง นะครับ วิธีการเอาชนะคำโกหก ต้องการต้องเอาชนะคำโกหกด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด สิบเก้า ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ